สวัสดีครับ พบกันตอนเย็น ตอนเย็นว่าซั่น ตอนค่ำ ตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งครับ เอาเรื่อง ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่สองกล่อง แบบดี เข้าท่าขนาด แบบหิว เฮ้ย มันยังหมาเห่า โอ้ แบบแซ่บครับ สิแซ่บบ่ยังได้หิวข้าว มาครับ กินข้าวนำกัน แซ่บคือเก่า